เวลาที่รถฟิวส์ขาดเพื่อนๆทำยังไงกันคะ
ง่ายนิดเดียวก็เปลี่ยนฟิวส์ใหม่ลงไปสิ
แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วยังขาดอีกเพื่อนๆห้ามทำแบบนี้นะคะ
ตัวเองฟิวส์เยอะไปไหม
เป็นคนมีฟิวส์ตัวเนี้ย ยี่สิบ แอมป์เวลาขาดบางคนขยายเป็น สามสิบ แอมป์แบบเนี้ยห้ามทำนะคะ
ทำไมเล็บเป็นแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวทาใหม่ เพราะเวลาฟิวส์ขาดหมายความว่าระบบไฟรถเรามีปัญหา แต่ถ้าฟิวส์ขาดแบบเนี้ยปล่อยไปเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยที่ห้ามทำเด็ดขาดเลย เคยเห็นกันไหมคะ บางคนเนี่ยเอาลวดมาดัดแบบนี้แล้วใส่เข้าไปแทนฟิวส์ เสียบปุ๊บรถติดปั๊บใช้ได้ แต่แบบนี้จะทำให้ระบบไฟฟ้าลัดวงจร อย่างถ้าเป็นระบบเกี่ยวกับกล่อง อี ซี ยู ถ้าหากว่าเสียขึ้นมาเนี่ยค่าเปลี่ยนหรือค่าซ่อมเนี่ยแพงมากเลยนะ แล้วถ้าไฟฟ้าลัดวงจรใกล้ระบบน้ำมันคิดดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าถ้าฟิวส์ขาดเปลี่ยนแล้วก็ยังขาดอยู่ แนะนำให้เอารถเข้าอู่ไปเช็คดีกว่าค่ะ ฟิวส์แบบนี้ปกติไปซื้อแยกตัวละสิบบาท แต่ถ้าขาดบ่อยๆ ซื้อเป็นกล่องแบบนี้ถูกกว่า เดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ ชมคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ